การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด หน่วยงานมีภารกิจหลักในการผลิต จัดส่ง และจำหน่ายน้ำประปาที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอและทั่วถึง โดยคำนึงถึงประโยชน์และสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ สำนักงานตั้งอยู่ที่ สามสองสอง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จำนวนผู้ใช้น้ำทั้งหมด สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบห้า ราย ให้บริการในวันและเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่หยุดพักเที่ยง เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการบริการลูกค้า กปภ.สาขาแม่สอดมีช่องบริการ Drive Thru เนื่องจากพื้นที่รับผิดชอบมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ จึงมีบริการแอปพลิเคชันแปลภาษา รายละเอียดบนใบเสร็จค่าน้ำประปา ใช้งานโดยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code มีการปรับปรุงสำนักงาน เพื่อบริการประชาชนให้โล่งโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวก สะอาด มีพื้นที่รองรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ทั้งห้องน้ำ ทางลาด ที่จอดรถเฉพาะผู้พิการ ที่สำคัญหรืออันตราย ได้ออกแบบให้เห็นชัดเจน ติดป้ายแจ้งเตือน จัดให้มีแสงสว่างเพียงพอต่อผู้ปฏิบัติงาน และลูกค้าที่มาใช้บริการ มีการจัดส่วนพักผ่อนพื้นที่สีเขียว ที่จอดรถสะดวก มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ มีการจัดพื้นที่สูบบุหรี่ และเขตปลอดบุหรี่ที่ชัดเจน ด้านคุณภาพบริการ มีส่วนรับเรื่องร้องเรียนท่อแตกท่อรั่ว และปัญหาการใช้น้ำประปา มีระบบติดตามงานแบบเรียลไทม์ ติดตามสถานะข้อร้องเรียนตามมาตรฐาน เอส แอล เอ ด้วย Smart หนึ่งหกหกสอง มีการใช้ระบบสารสนเทศด้านผู้ใช้น้ำ ซี ไอ เอส ทำให้ลดเวลาการชำระค่าน้ำประปาลง มีการจัดทีมเคลื่อนที่เร็ว เพื่อให้บริการแก้ไขปัญหาน้ำประปาอย่างทันท่วงที เชื่อมโยงฐานข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เช่นกรมการปกครอง ระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ในการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ไม่ขอสำเนา ลดการใช้กระดาษ ใส่ใจสุขอนามัยลูกค้า บริการเจลแอลกอฮอล์ ลดพื้นที่สัมผัส มีการประเมินความพึงพอใจ และการสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าจากแบบสอบถาม บริการทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน พี ดับเบิลยู เอ Plus Life และระบบ at พี ดับเบิลยู เอ Line Official ด้านบุคลากร กปภ.มีการจัดอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะทั้งด้านเทคโนโลยีและจิตใจ นำมาพัฒนาคุณภาพการบริการลูกค้า ร่วมส่งเสริมพนักงานคิดค้นนวัตกรรม ระบบจัดการและติดตามการให้บริการแบบเชื่อมโยงเชิงลำดับความสำคัญ Case Link Priority Insight ตัวย่อ ซี แอล พี ไอ เมื่อพนักงานรับข้อร้องเรียนจากทุกช่องทาง พนักงานรับคำร้องจะบันทึกรายละเอียดปัญหา ระบุพิกัด จี พี เอส หน้างานลงในระบบ ซี แอล พี ไอ ระบบจะแจ้งไปยังพนักงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องผ่าน ไลน์ Notify สามารถเดินทางไปตรวจสอบหน้างานตามพิกัด จี พี เอส ถ่ายภาพสถานการณ์หน้างาน และประเมินระดับความเร่งด่วนของปัญหา ระบบมีฟังก์ชันระบุมอบหมายงานให้ฝ่ายช่างหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ผ่านทาง ไลน์ Notify ผู้ได้รับมอบหมายงานจะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขปัญหาตามพิกัด จี พี เอส เมื่อปัญหาได้รับการแก้ไข ช่างหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจะถ่ายรูปหน้างานบันทึกลงระบบ พร้อมระบุสถานะปิดงาน ระบบจะแจ้งผ่าน ไลน์ Notify ไปยังพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานกับลูกค้า เพื่อดำเนินการแจ้งความสำเร็จของภารกิจผ่าน เอส เอ็ม เอส ลูกค้าสามารถประเมินความพึงพอใจ เพื่อประเมินการบริการได้อีกด้วย มีข้อดีคือ สามารถติดตามปัญหาได้ตรงจุดผ่านพิกัด จี พี เอส มีความแม่นยำ สามารถดำเนินการได้รวดเร็ว ตรวจสอบได้ ข้อมูลไม่สูญหาย เพราะบันทึกในระบบแทนการบันทึกในกระดาษแบบเดิม สามารถนำข้อมูลข้อร้องเรียนมาวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อหาแนวทางการยกระดับการให้บริการ เพิ่มความพึงพอใจแก่ลูกค้า มีส่วนช่วยลดน้ำสูญเสีย ซึ่งถือเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของกปภ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อสังคม และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในท้องถิ่น แจกน้ำดื่มตราสัญลักษณ์กปภ ให้กับหน่วยงานรัฐในโอกาสต่างๆ ร่วมบริจาคสิ่งของให้นักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมโครงการปลูกหญ้าแฝกโครงการหลวงเลอตอ นำถุงสารเคมีร่วมทำฝาย ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและปลูกต้นไม้ ให้ความรู้ระบบประปากับประปาท้องถิ่น เราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาเพื่อส่งมอบน้ำประปาที่มีคุณภาพ และการบริการที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าและประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ตามวิสัยทัศน์ มุ่งมั่น เพื่อปวงชน สู่ความยั่งยืน